สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตราคามันนะครับผมว่าเป็นจังไดนะครับผมติดตามสถานการณ์ราคามันนะครับต่อเนื่อง นะครับ ในช่วงนี้นะครับว่าราคาโรงงานนะครับ เป็นจังไดกันบ้างนะครับที่เพิ่นรับซื้อเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ด ไร่มันนะครับสวนมันเฮาก็ต้อง ติดตามนะครับเกี่ยวกับราคามันอัปเดตราคามันโรงงานนะครับเพิ่นซื้อ จังไดแน่แล้วตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวจะ ไปบอกสู่ฟังนะครับผม โรงงานแถวชลบุรีครับพี่น้องโรงงานแถวชลบุรีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้ออยู่นะครับตั้งแต่หนึ่งบาทเก้าสิบห้าจนถึงสองบาทยี่สิบนะครับแถวชลบุรีนะครับพี่น้องแถวชลบุรีนะครับแล้วก็แถวระยองนะครับระยองนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่นจะซื้ออยู่นะครับจะซื้ออยู่สองบาทห้าตังค์นะครับผมสองบาทห้าตังค์นะครับแถว ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทรานี่ซื้ออยู่สองบาทสามสิบห้านะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นซื้ออยู่สองบาทสามสิบห้านะครับแถวสระแก้วนะครับสระแก้วนี่ซื้อนะครับตั้งแต่สองบาทสิบตังค์ถึงสองบาทสิบห้าตังค์เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แถวจันทบุรีนะครับโรงงานจันทบุรีนี่หยุดนะครับพี่น้องจันทบุรีนี่หยุดนะฮะ ช่วงนี้หยุดยาวเลยนะครับ มาโคราชนะครับโคราชเนี่ยซื้ออยู่ตั้งแต่สองบาทถึงสองบาทหกห้านะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมาแถวกาฬสินธุ์นะครับแถวกาฬสินธุ์สองบาทยี่สิบห้านะครับถึงสองบาทสี่สิบเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดซื้ออยู่สองบาทสี่ห้านะครับซื้ออยู่สองบาทสี่ห้าเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่นวัดเปอร์เซ็นต์แป้งก่อนนะครับอ่าถ้าได้เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพิ่นซื้อสองบาทสี่ห้าหรือมากกว่านั้นนะครับ มากกว่านั้นถ้าเพิ่นตั้งไว้สามสิบอ่าได้อยู่สองบาทหกห้าสิกเพิ่นก็ปรับขึ้นตามลำดับนะครับผม สารคามนะครับสารคามซื้ออยู่สองบาทสิบห้าถึงสองบาทห้าสิบนะครับ สองบาทสิบห้าถึงสองบาทห้าสิบนะฮะอันนี้เป็นอัปเดต เป็นราคานะครับเป็นราคาโรงงานที่เพิ่นรับซื้อนะครับ ทั่วไปนะครับที่อัปเดตให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับราคามันนะครับแถว สารคามสารคาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อสองบาทสิบห้าถึงสองบาทห้าสิบนะครับขอนแก่นนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้ออยู่สองบาทสี่สิบห้านะครับซื้ออยู่สองบาทสี่สิบห้า แล้วก็แถวอุดรธานีนะครับอุดรธานีซื้ออยู่สองบาทสามสิบครับพี่น้อง ซื้ออยู่สองบาทสามสิบนี่คือ ราคาโรงงานที่เพิ่น รับซื้อกันนะครับตอนนี้นะครับผม รับซื้อหัวมันสดนะครับกะข่าวๆเกี่ยวกับราคามันนะครับกะได้มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องฟังนี่คือข่าวๆในการรับซื้อมันสำปะหลังของโรงงานนะครับ ว่าเพิ่นซื้อ ในราคาเท่าใดแล้ว การไปขายในโรงงานนี่ก็ต้องวัดแป้งครับพี่น้อง เนาะวัดแป้ง นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเพิ่นสิซื้อลักษณะนี้ซ้ำนี่ละกะถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งเขาสูงนะครับกะ ซื้อปรับขึ้นไปอีก นะฮะ เนี่ย คือบอกง่ายๆว่าวัดเปอร์เซ็นต์แป้งแต่ว่าตามร้านทั่วไปบางร้านเพิ่นก็วัดแป้งคือกัน นะครับ อ่าส่วนใหญ่นี่เพิ่นบ่วัดแป้งเพิ่นสิซื้อเป็นมันรวมนะครับเพิ่นจะนำไปขายเองนะครับเพิ่นจะนำไปขายเองนะครับตามร้านทั่วไป นะครับตามร้านทั่วไปนะฮะ อ่า คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ประมาณราคาที่รับซื้อตอนนี้คือบาทแปดสิบนะครับบาทแปดสิบขึ้นไป นะครับเป็นมันรวม นะครับ แต่ว่าบางหม่องบางบอนอาจจะนะครับอาจจะน้อยกว่านี้นะครับผมพี่น้องท่านใดได้นำไปขายกับคอมเมนต์เข้ามาบอกนำนะครับผมผมจะมาเว้าสู่ในอ่ากลุ่มไร่มันสวนมันเฮานี่แหละนะครับได้อัปเดตอยู่ตลอดนะครับอัปเดตอยู่ตลอดข่าวสารว่าเป็นจังไดราคามันนะครับผมเพราะว่าปีที่แล้วนี่ราคามันในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ก็คือราคามันสูงนะครับราคาอยู่สามบาทหมดเลยพี่น้องนะครับราคาอยู่สามบาทปีนี้ลงมาเนี่ยนะครับหายากนะครับราคาต่ำกว่าสองบาทซะส่วนใหญ่นะครับ ซะส่วนใหญ่แต่ว่าก็มีบางหม่องคือกันนะครับร้านทั่วไปเพิ่นก็ซื้อสองบาทขึ้นคือกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ มันหน่อยมันหลายคือว่าล่ะพี่น้องนะครับถ้ามันหน่อยนะครับมันเริ่มหน่อยลงนะครับเพิ่นก็ อัพราคาขึ้นแน่นะครับร้านนะฮะแต่ว่าถ้ามันมันยังเหลือหลายแน่นะครับเพิ่นก็ซื้อในราคาที่ ถือลงจักถือลงจักหน่อยนะครับ การสอบถามเกี่ยวกับร้านมันที่รับซื้อเป็นหยังคือซื้อในราคาที่ต่ำแท้ในช่วงนี้นะครับเพิ่นก็ว่าการที่ซื้อมันมานี่เราต้องไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง มันแต่ละ คนที่นำมาขายเนี่ย เปอร์เซ็นต์แป้งบ่เท่ากันนะครับก็แม่นความเพิ่นเนาะปลูกสายพันธุ์มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับเดือนนะครับที่เราปลูกไปนำนะครับเราปลูกอาจจะเจ็ดเดือนแปดเดือนบางท่านก็ปลูกเป็น ปีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอายุนำแล้วก็สายพันธุ์นะครับ แล้วก็ เพิ่นซื้อเป็นมันรวมเพิ่นนำไปขายวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับก็ได้แน่บ่ได้แน่เพิ่นว่านะครับเพราะว่าก็ ทางโรงงานถ้าขยับขึ้นนะครับเพิ่นก็สามารถขยับขึ้นได้ห้าตังค์สิบตังค์เพิ่นก็สิขยับขึ้นให้นะครับผมเพิ่นว่าจังซี่เนาะนะครับอ่ะก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ ปีนี้นะครับก็ต้องทำใจคือว่าละนะครับผมเพราะว่าหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับกะราคาบ่กระเตื้องปานใดนะครับแต่ว่ากะบางหม่องเพิ่นก็ปรับขึ้นแน่นะครับโรงงานเพิ่นก็ปรับขึ้นอ่าห้าตังค์สิบตังค์สิบห้าตังค์มันก็ขึ้นอยู่กับทางโรงงานเพิ่นจะปรับขึ้นเนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับเป็นเกษตรกรอ่ะชาวไร่มันนะครับที่ปลูกมันแล้วก็นำไปขายและก็โรงงานเป็นผู้ตั้งราคาเองนะครับอ้างอิงจากการส่งออกของเพิ่นนะครับถ้าเพิ่นส่งออกดีหรือว่ามันขาดแคลนนะครับเพิ่นก็อัพราคาขึ้นให้เฮาหันมาปลูกเนี่ยก็คือเป็นเทคนิคในการค้าขายของเพิ่นนะครับผมแต่ถ้าเพิ่นซื้อไปแล้วนะครับเพิ่นขายได้ชะลอการส่งออกเพิ่นก็ดันราคาลงปรับราคาลงมันก็เป็นลักษณะนี้นะครับมันก็ต้องประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือในการส่งออกนะครับผมแต่ของเฮาก็คือผลิตขึ้นมาแล้วนะครับเฮ็ดสวนมันขึ้นมาแล้ว เพิ่นตั้งราคาไว้เท่าใดก็ต้องขายเท่านั้นล่ะพี่น้องนะครับผมแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดราคาทุนนะครับบางคนก็ถอยแล้วปีนี้นะครับบางคนก็สู้ต่อนะครับบางคนก็เฮ็ดต่อนะครับเพราะว่าปีหน้าก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับบางท่านว่าโอ้ยบ่มีสิทธิ์ดอกเพราะว่าปีนี้ลดแล้วบ่เฮ็ดแล้วเพิ่นว่านะครับบางคนก็ตัดพ้อไปในการที่บ่เฮ็ดแล้วหันไปปลูกแนวอื่นนะครับก็เป็นการตัดสินใจของพี่น้องแต่ละคนนะครับบ่คือกันนะครับ คือบางปีถ้ามันมันหน่อยราคามันก็สูงเฮาก็เบิ่งจังหวะเอาครับพี่น้องนะครับบางหมออ่าบางปีมันหน่อยนี่ราคามันก็อัพขึ้นสูงบางปีนะครับมันล้นตลาดราคามันก็ต่ำ นะครับหาตลาดรองรับบ่ได้นะครับผม อ่าแต่ว่าก็คือมันของเฮานี่การส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกบอกง่ายๆออกส่งออกได้หลายกว่าหมู่นะครับอ่าแต่ว่าราคานี่ตกต่ำแฮงแต่ว่านะครับบางประเทศเพิ่นก็มีต้นทุนที่ต่ำนะครับบะคือเฮาเนี่ยต้นทุนสูงนะครับจ้างรถไถจ้างทุกอย่างนะครับไร่หนึ่งเนี่ยตีเฉลี่ยออกมาเนี่ยบ่ต่ำกว่า สี่ห้าพัน ต่อหนึ่งไร่แล้วนะครับก็ส่วนเฮาจะได้ อ่าส่วนเฮาจะได้ถอนขายเนี่ยนะครับต้องลงทุนไปไร่ละแล้วนะครับพี่น้อง ไร่ละ สี่พัน ห้าพัน เนี่ยบ่ขาดแน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเฮาผลิตนะครับเฮ็ดจังใดให้มีคุณภาพเฮ็ดจังใดให้มันเฮานี่หัวใหญ่น้ำหนักดีแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ให้มันได้หลายๆนะครับผมอัตราต่อไร่หกตันเจ็ดตันเฮาก็ยังพอเหลือมีกำไรแล้วก็ราคามันบวกกับราคามันที่สูงขึ้นมาแน่นะครับบ่ต่ำกว่าสองบาทห้าสิบนะครับเบิร์นใส่สามบาทนะครับจังได๋ก็บ่ขาดทุนจังได๋เฮาก็มีกำไรแน่นะครับแต่ว่าปีนี้นะครับตกต่ำแฮงต่ำกว่าสองบาทมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาอ่า มันเห็นเฮาขาดทุนนะครับแล้วก็อัตราต่อไร่ของเฮามันต่ำโดยเฉลี่ยก็คือ สามถึงสี่ ตันต่อไร่นี่ล่ะนะครับถ้าได้ไร่ละนะครับบ่ต่ำกว่านะครับเจ็ดตันแปดตันแล้วก็ ราคามันบ่ต่ำกว่าสองบาทห้าสิบเฮามีผลกำไรแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการเบาอ่าแชร์ ให้ฟังกันในกลุ่มนะครับครับผมราคามันตามที่ผมเบานี่แหละนะครับก็อ้างอิงมาจากทางสมาคมเพิ่นนะครับเดี๋ยวนำมาลงมาอัปเดตนะครับแล้วผมก็มาเว้าเล่าสู่พี่น้องในกลุ่มนี้ฟังนะครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ